ชีวิตเป็นของเราพ่อแม่ให้มาขอบคุณ ถ้าเรา ตอบแทนและจุนเจียดูแลท่านได้เป็นบุญ นะทำเท่าที่เราทำไหว ชีวิตวันนี้เราก้าวมาอยู่ทุกทุกวันนี้ เราจะเอาขยะจากปากใครมาทำให้เราต้องถอยหลัง อย่าได้ทำอย่าได้หยุดอย่าได้นิ่ง ชีวิตเราต้องเดินหน้าขอเพียงแค่ครอบครัวเข้าใจพ่อแม่เข้าใจแต่ความเข้าใจนั้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเคลียร์ นะ กันทั้งสองฝ่าย มุมเห็นด้วยมุมไม่เห็นด้วย มุมไหนที่ใช่โอเคเรา ช่วยเหลือกันมุมไหนที่ไม่ลูกๆอย่างพวกเราก็มีสิทธิ์ปฏิเสธนะการโต้ตอบพูดคุยกับพ่อแม่หรือเห็นต่าง มันเป็นข้อคิดที่จะขัดเกลานะเหลาให้พ่อแม่มีความเข้าใจลูกและลูกก็ยอมรับนะฮะในสิ่งที่เราดูแลได้อันนี้ต่างหากล่ะคือปัจจัยของชีวิตไม่ใช่ว่าโอ้อืมอืมพูดอะไรก็ไม่ได้กลัวเสียใจกลัวเสียใจทั้งๆที่เราก็ทำไม่ได้สร้างบาปให้หัวใจตัวเองและก็สร้างกรรมให้แม่โดยไม่รู้ตัว นะยายจ๋าคิดแบบนี้ใครคิดเห็นเป็นยังไงใครไม่เคยโต้ตอบพ่อแม่บ้าง ใครที่ไม่เถียงหรือทำได้ทุกอย่างที่พ่อแม่ต้องการ ลองหยิบยกสิยายจ๋าทำไม่ได้ ยายจ๋าไม่ใช่ลูกที่ดี ยายจ๋าเป็นคนบาป และบาปนั้นปูเสื่อรับนะเพราะยายจ๋าดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เนาะ คิดแค่นั้นเนี่ยเราทำเท่าที่เราทำไหว เนรคุณอกตัญญู คำเหล่านี้ นะ ถ้าเราได้ดูแลเขามาอย่าเก็บมาใส่ใจแล้วแต่ใครจะหยิบยกให้เพราะคำพูดเหล่านี้ออกจากปากใครก็เป็นของคนนั้นแหละทุกคน นะ จริงๆย้อนกลับไปหาตัวเองด้วย เด้อค่ะ